คุณยายปลูกหอมนะคะ หอมบั่วเลย ข้างบ้านนะคะ เหมือนดำนาเลย ต้นพันธุ์หอมบั่วเลยนะคะ ถอนมาปลูกจากบ้าน น้ำชุ่มฉ่ำเลยบ้านสวนเรานะคะ ดู ขุดให้มันเป็นคลองน้ำไหลไปนะคะ ดูต้นอ้อยเรา ต้นมะละกอเพื่อนบ้าน ต้นหนึ่งกำลังตาย ต้นหนึ่งกำลังเป็นลูก ดูต้นอ้อยเรานะคะ อันนี้ยังไม่ได้เอาดินออก ต้นปาล์มมันตายนะคะ มันตุยละ เอามาใส่ข้างบ้าน โอ้ ต้นอ้อย หน้าบ้าน ต้นไอ้นี่ ต้นบวบ บวบนะคะ ในวันที่ฝนตก ทางเข้าบ้านสวนเรา ฝั่งคันล้อมมะพร้าวนะคะ ป่าไผ่ ต้นไผ่กับต้นมะพร้าว ต้นข่า คุณยายมาถึงนี่ละ อันนี้ก็แปลงผักแล้วนะคะ ต้นอ้อย อ้อยกับดอกแค ฝั่งนู้นจะเป็นไก่บ้านนะคะ ล้อมตะข่ายไว้ เลี้ยงไก่บ้าน อันนี้ต้นบวบเหลี่ยมนะคะ ปลูกไว้ อันนี้กำลังเป็นใบบวบเหลี่ยมเรา อันนี้กำลังออกนะคะ ตอนนี้กำลังออก อันนั้นจะเป็นแปลงถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว แปลงต่อไปหน้าฝนนะคะ ก็เลยเอามาปลูกข้างบ้าน มันจะโดนฝน ทุ่งนากำลังมีน้ำ อันนี้จะเป็นคลองน้ำนะคะ คลองน้ำที่เราขุดยาว อันนั้นจะเป็นคันล้อม ตรงชะอม